ชุดช้อนพับจาก Coleman นะครับ คู่นี้หรือว่า 3-4 ชิ้นนี้นะครับเซตนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นผู้ชมให้ยืมรีวิวนะครับเขาซื้อส่งมาใช้งานแล้วก็ให้ผมยืมรีวิวจาก Coleman เนาะอันนี้ก็จากคุณแอชนะครับ แบรนด์ Coleman ก็เป็นแบรนด์คู่กับ อุตสาหกรรมผลิตอุปกรณ์ outdoor นะครับ รวมถึง camping ชาว camping เนี่ย มานานแล้วนะครับ นานมากๆแล้วหลายสิบปีแล้วนะครับ Coleman เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ The Outdoor Company เขาก็บอกอยู่ ชุดช้อนมีดแล้วก็ส้อมนี้นะครับ จะเป็นชุดผลิตด้วย Stainless steel นะครับ nesting utensil นะครับ utensil คือเครื่องครัวเซตนะครับ ก็สามารถจะพกพาเจ้าชุดนี้ไปได้มีซองแบบ เป็นเหมือนเป็นซองยางเหนียวๆนะครับมาแต่ Coleman เองเขาก็มีแหล่งผลิตอยู่ทั่วโลกนะ ไม่ได้ผลิตแค่ในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ในจีนก็มีซึ่งเซตนี้เขาผลิต Made in China นะลองดู เปิดตัวแพ็คออกมานะครับข้างใน สำหรับราคาแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อนะครับ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ ถ้าเพื่อนๆชมรีวิวแล้วอยากจะซื้อใช้งานกัน เห็นว่าเป็นประโยชน์นะจะซื้ออยู่พอดีเลยอะไรประมาณนี้ ตามลิงก์ไปซื้อกันเองได้เลยนะครับ ผมแค่มารีวิวให้ชมเท่านั้น ตัวของอุปกรณ์ก็จะเป็นช้อนส้อมแล้วก็มีดนะครับสำหรับงาน camping ไม่ว่าจะเป็นหั่นสเต็กนะครับจิ้มนู่นนี่นะครับมีผักอะไรก็สามารถจะใช้งานเจ้า 3 ชิ้นนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้ำหนักเท่าไหร่ผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูเพราะพี่ๆจะทราบกัน น้ำหนักมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับการพกพา camping เดินทาง น้ำหนัก 65 กรัมนะครับทั้ง 3 ชิ้นเลยนะ 65 กรัม ตัวของอุปกรณ์เนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะครับว่าเป็น Stainless steel นะครับที่ใช้ในเครื่องครัวนะเพราะฉะนั้นเกรดของเขาเนี่ยโอกาสเกิดสนิมก็น้อยนะครับรวมถึงการทำความสะอาดก็ง่ายด้วย แล้วก็สามารถสัมผัสอาหารได้สะดวกนะครับก็คือไม่มีมลภาวะ ไม่มีมลพิษติดเข้ามาปนเปื้อนในอาหารขณะใช้งานอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับการใช้กับอาหารโดยตรงนะครับมาดูกันก่อนนะ ตัวของอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีด้ามนะครับที่เป็นด้ามลักษณะแบนทั้ง 3 อัน แล้วก็ตัวท้ายของช้อนเนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นปลอกนะครับหุ้มมาครึ่งหนึ่งซึ่งเขาใช้วิธีคือพับเนื้อสแตนเลสนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนำตัวมีดหรือส้อมเนี่ยเสียบเข้าไปที่ด้ามนะครับในลักษณะที่มันมาตอนแรกมันมาอย่างเงี้ยนะครับก็รวบไว้ด้วยกันทั้งหมดนะครับสะดวกดีตรงปลายเนี่ยถ้าแหลมเนี่ยอาจจะหาผ้าหรือว่าซองปลอกอะไรสักอย่างหุ้มอีกทีป้องกันการทิ่มทะลุนะครับขนาดใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางในเป้ในแพ็คอะไรพวกนี้มันอาจจะไปโดนเสื้อผ้าหรือว่าเป้ทะลุโดนเต็นท์โดนอะไรอย่างนี้ได้ก็ระวังอาจจะต้องมีปลอกซึ่งในเนี้ยเขาจะมีปลอกพลาสติกเหนียวๆมานะครับแต่ถามผมว่ามันทนไหมคงไม่เท่าไหร่นะครับนานๆไปคงแตก ก็แนะนำว่าหาตลับกล่องใส่หรือว่าหาอะไรที่มันมีความทนทานทนการทะลุการตำมากกว่านี้นะครับดีกว่าส่วนการสไลด์ออกมาก็ดันขึ้นแบบนี้ก็ดึงออกมานะครับ ส้อมเนี่ยจะเป็นส้อมขนาดที่จับแล้วรู้สึกว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ กลางๆ สามารถจะจิ้มผลไม้ผักหรือว่าเนื้อได้สะดวกนะครับ เป็นแบบ three prong ก็คือเป็น3ง่ามแบบนี้ ปลายมีความเรียวแล้วก็แหลมค่อนข้างที่จะใช้งานสะดวกเลยนะครับ บางด้วยทำให้แทงเข้าไปในผลไม้หรือว่าเนื้อที่มีความหนาได้สะดวกนะครับ แล้วก็คอของส้อมเนี่ยจะเป็นลักษณะคือโค้งตรงนี้ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานสามารถจะวางนิ้วนะครับ แล้วก็ใช้จิ้มอะไรหรือว่าใช้ งานที่แบบต้องการจะ control นะครับ ตรงคอมันจะอ้วนใช่ไหมครับ จับ control ได้ง่ายนะเวลาจิ้ม รวมถึงเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวส้อมด้วยนะ ถ้ามันตรงๆนะครับ มันจะงอนะครับเวลาใช้งานตัวสปริงตรงนี้ก็ออกแบบมาให้ส้อมมันงอยากขึ้นนะครับ ส้อมงอมันก็จะใช้งานลำบากเนาะ โดยทั่วไปแล้วจะค่อนข้างตรงนะครับ แม้ว่าไม่มีรูตรงท้ายอะไรตรงนี้นะครับ ร้อยเชือกสายล่ามแขวนห้อยอะไรไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่ทำงานได้สะดวกนะครับ ใช้งานได้สะดวกเพราะด้ามมันแบน ข้อด้อยของผมที่ผมเจอคือปลายเนี่ยมันยังเหลี่ยมไปหน่อยนะครับ บางทีใช้งานอาจจะไปขูดขีด ถ้ามันมนมามันน่าจะดี แต่จำเป็นตรงที่ว่าท้ายเขาต้องใช้เสียบกับตัวด้ามช้อนนะครับ มันก็เลยต้องเป็นเหลี่ยมลักษณะนี้ โดยทั่วไปก็เป็นส้อมที่ใช้งานจิ้มง่ายนะ ทั้งผลไม้ทั้งเนื้อแล้วก็ผักนะครับ ถัดมาก็จะเป็นมีดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะร่องตัววีเหมือนกัน คือป้องกันการงอนะครับ การเบี้ยว แล้วก็ส่วนโค้งเนี่ยมันทำหน้าที่คือเวลาเก็บเนี่ยมันจะกดอยู่ตรงบริเวณตรงนี้พอดีนะครับทำให้มันแนบไปด้วยกัน นะครับปลายของมีดเนี่ยมันจะมีความแหลมอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วความคมเนี่ยไม่คมขนาดบาดมือนะ แต่ถ้าเอามารูดเล่นเนี่ยก็บาดเนื้อได้เหมือนกันนะครับ ส่วนฟัน serrated หรือฟันหยักเนี่ยก็จะมีความหยักอยู่พอสมควรนะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะตัดบาดลงไปในเนื้อสเต็กนะครับ หรือว่าผักที่มีความหนาแน่นเหนียวๆได้สบายนะครับ เลื่อยจะสังเกตดูว่าตัวมีดจะไม่มีองศาที่ยื่นออกมามากนะครับ พอใช้งานก็จะต้องยกด้ามขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ถือ ความยาวก็ประมาณ 2 นิ้วกว่านะครับ ส่วนช้อนเนี่ยเป็นช้อนที่มีลักษณะความกว้างอยู่ เหมาะสมกับการตักข้าวกินนะครับ รวมถึงจะเป็นซุปอะไรได้อยู่นะครับ จะสังเกตดูว่าความลึกของแอ่งนะครับ ก็จะมีความลึกอยู่ที่ ปกติมันจะอาจจะกว้างกว่านี้นะครับ ช้อนกินข้าวในบ้านอะไรเงี้ย แต่เนื่องจากมันเป็นช้อนพกพานะครับ เขาก็เลยจะมีด้ามที่ค่อนข้างสั้นคอมแพคนะครับ ท้ายที่มีความหนาตรงนี้นะครับ เพื่อเสียบด้าม2อันนี้เข้าไปด้วยกัน เก็บด้วยกัน จับถนัดด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ยาวเท่ากับส้อมนะครับ กับมีดนะครับ แต่ตัวช้อนเนี่ยเขาก็จะมีท้ายที่อ้วน ทำให้จับแล้วรู้สึกว่า มัน control ช้อนเวลาตักอะไรที่มันแข็งๆ อย่างเช่นข้าวเหนียว หรือต้องขูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ scrape ได้สะดวกนะครับ เพราะตรงคอช้อนมันก็กว้างแล้วก็ยกสูงขึ้นมา ทำให้จับใกล้ๆ แล้วก็ตักสกู๊ปกิน บางคนก็ชอบจับช้อนแบบนี้นะครับ กิน บางคนก็ชอบจับอย่างนี้ ผมอะจับช้อนผมจับแบบนี้นะครับ กินข้าวผมกินแบบนี้นะ บางคนก็ชอบจับอย่างนี้ตักกิน ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ด้าน belly ด้านท้องตรงนี้ก็จะมีส่วนที่นูนนะครับ สามารถจะ ตักข้าวใส่ปาก หรือว่าตักอะไรกินได้สะดวกนะครับ มันไม่หนาจนรู้สึกว่ายัดเข้าปากยาก แล้วไม่กว้างจนรู้สึกว่าบาดขอบปาก เก็บคมเก็บอะไรมาดีนะครับ เป็นช้อนขนาดเล็กที่เหมาะสมกับการพกพาใน การใช้งาน outdoor นะครับเพราะว่าต้องเน้นมิติขนาดน้ำหนักที่ไม่หนักเกินไปไม่ยาวเกะกะนะครับแล้วก็พกพาได้สะดวกด้วยการนำมันมาเสียบเข้าไปด้วยกันแบบลักษณะนี้นะครับก็เป็นช้อนสเตนเลสจาก Coleman นะครับเป็นเซตนะครับมีส้อมมีช้อนมาแล้วก็มีมีดมาให้ด้วยนะครับ3ตัวจบๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณและสวัสดี Hebi out.